วงการลูกทุ่งหมอลำโดนกันทั่วหน้า ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอีสานก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับวงการลูกทุ่งหมอลำ วงการเพลง วงการศิลปินเนาะครับผมเอาข่าวคราวมาเว้าสู่พี่น้องฟังกัน เมื่อสักครู่เนาะครับผมเนาะทางคุณประจักษ์ชัยได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ประจักษ์ชัยไหทองคำ เกี่ยวกับผลงานเพลงผลงานเพลงหนึ่งนะครับผมเนาะที่มีการเอิ้นพี่น้องเก็บลิขสิทธิ์ณขณะนี้ บอสโจนะครับผมเนาะบอสโจยมนินทร์นามวงศาก็ได้แชร์โพสต์นี้ของทางคุณประจักษ์ชัยไหทองคำออกมาเช่นกัน บอสโจบอกว่าหนักเลยครับ คณะไหนเจอบ้างว่าซั่นเด้พี่น้อง เพลงนี้คือเพลงอะไรนะครับผมเนาะไปดูโพสต์ของทางอาจารย์ประจักษ์ชัยนำกันครับ อาจารย์ประจักษ์ชัยได้โพสต์ว่า สาวแหล่บ้านนา เพลงดังจากฝั่งลาว ใครถือลิขสิทธิ์ถูกต้องกันแน่ ตอนนี้จกตากัน อ้างสิทธิ์ในไทยกันน่าดู หมอลำคณะใหญ่โดนกันคณะละ สามถึงสี่ ล้าน ไหทองคำกะโดน วงเล็บนะครับผมเนาะ วงการหมอลำ ลำหมู่ ลำซิ่ง รถแห่ เตรียมรวมตัวกันแถลงข่าว เพราะเหตุฟ้องเรียกค่าละเมิด เกินจริงคัก ว่าซั่นเด้พี่น้อง ป๊าดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงดังกันแล้วกันเนาะครับผมเนาะที่ติดหูคอลูกทุ่งหมอลำ จะมีการขอเพลงนี้อยู่ตลอดพี่น้องบ่ว่าจะเป็นหมอลำซิ่งหมอลำหมู่หมอลำวงใหญ่เนาะครับผมเนาะแล้วก็คณะหมอลำวงใหญ่ๆนำไปแสดงนำไปอ่าจัดโชว์หลายๆวงตามรถแห่เนาะครับผมเนาะจะขาดเพลงนี้บ่ได้ในช่วงระยะหนึ่งถือว่ามีกระแสพอสมควรสำหรับเพลงนี้นะครับผมเนาะแล้วก็อ่าศิลปินทางฝั่งลาวก็ได้ข้ามมารับงานทางฝั่งไทยก็หลายผู้หลายคนพี่น้องบ่ว่าจะเป็นต้นฉบับเองอ่าผู้นำไป cover เองเนาะก็ได้นำมาจัดคอนเสิร์ตในประเทศไทยกันหลายเวที หลายพื้นที่ นี่เราก็ต้องเว้ากันตรงๆพี่น้องเราไม่รู้ว่าค่าลิขสิทธิ์เขาดูจากตรงไหนและเรียกเก็บ ใน อ่า จำนวนนี้ได้จั่งใดนะครับผม อันนี้เราก็บ่ได้รู้เนื้อหาตรงนี้ แต่ที่ อ่า มีการเปิดเผยมาว่าคณะหมอลำใหญ่ๆโดนเรียกเก็บกันคณะละ สามสี่ ล้าน ถ้ามองในความเป็นจริงนะพี่น้อง มองว่ามันเกินไปไหม อันนี้ในความรู้สึกเด้อพี่น้องของบุคคลทั่วไปธรรมดาคือเราเนาะครับผมเนาะ ก็ต้องบอกว่าจำนวนเงินนี้เป็นจำนวนที่สูงเนาะครับผมเนาะมาก ถ้ามองถึงความเป็นจริงของแต่ละงานที่คณะหมอลำรับมางานเท่าไหร่ อ่า รถแห่รับมางานเท่าไหร่ หมอลำหมู่รับมางานเท่าไหร่ หมอลำซิ่งรับมางานเท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็ถือว่าสูงมากเลยนะครับผมเนาะ ถ้าเป็นการเรียกเก็บลิขสิทธิ์ในเรทราคานี้จริงๆ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดพี่น้อง อ่า มันสูงเกินไปไหมหรือยังไงนะครับ เรื่องนี้บ่าวอีสานว่าไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอนพี่น้อง น่าจะมีการพูดถึงเป็นวงกว้างและคงพูดถึงกันอีกนานสำหรับประเด็นเรื่องนี้นะครับผมเนาะ ก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายล่ะพี่น้องตกลงกันได้นะครับผมเนาะ บ่ว่าเป็นจะเป็น อ่า ฝ่ายเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเอง อ่า ฝ่ายเจ้าของเพลงเอง ลิขสิทธิ์เจ้าของเพลง อ่า แล้วก็ฝ่ายที่นำไปร้อง นำไป cover นำไปทำการแสดงนะครับผมเนาะ สามารถหาจุดกึ่งกลางกันได้นะครับผมเนาะ สามารถพูดคุยกันได้ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นพี่น้อง เพราะนะครับผมเนาะ เพลงจะดังได้พี่น้อง บ่แม่นว่าแต่ต้นฉบับเอามาร้องมันจะดังได้พี่น้อง เพลงจะดังได้คือต้องมีการเผยแพร่ใน อ่า หลายๆช่องทาง อ่า เช่นบนเวทีหมอลำ บนเวทีรถแห่ บนเวทีลำซิ่ง อ่า มีการนำไป cover นะครับผมเนาะ ถ้าเพลงจะดังได้มันต้องเป็นแบบนั้นพี่น้อง เพราะเพลงจะสามารถเข้าถึงกลุ่มบุคคลได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น อ่า บางคนเพิ่นอาจจะบ่ได้ติดตามทางต้นฉบับ บางคนเพิ่นอาจจะติดตามศิลปินท่านนี้อยู่ บางคนเพิ่นอาจจะติดตาม อ่า คณะนี้อยู่ บางคนเพิ่นอาจจะติดตาม อ่า หมอลำท่านนี้ ศิลปินท่านนี้อยู่นะครับผมเนาะ พอศิลปินท่านนี้นำไปร้อง มันก็กลายเป็นเพลงที่ติดหูและมีกระแสขึ้นมา แต่การที่เพลงหนึ่งเพลงจะมีเรื่องลิขสิทธิ์ มันบ่แปลกพี่น้อง มันเป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาเนาะครับผมเนาะ ลิขสิทธิ์ในการจด อ่า ลิขสิทธิ์ของ อ่า เจ้าของสิทธิ์เพลงนั้นๆ ก็มีหลายๆกรณีพี่น้อง มีหลายๆเหตุการณ์ที่ เจ้าของเพลงนะครับผมเนาะไม่จดลิขสิทธิ์ อ่ายกตัวอย่างเพลงของอีหลาน้อยเฮาแบบนี้พี่น้อง ไม่จดลิขสิทธิ์เลยนะครับผมเนาะก็มีการถูกเคลมจากต่างประเทศ ถูกเคลมจากใครไม่รู้ อ้างตัวเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์และการนำไปจดลิขสิทธิ์เอง เพื่อหารายได้จากช่องทาง YouTube เพื่อเก็บลิขสิทธิ์จากช่องทาง YouTube ที่มีคนนำเพลงนั้นไปประกอบหรือนำเพลงนั้นไป cover แบบนี้มันก็มีพี่น้อง อ่าทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทางบอสโจเอง ทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเองนะครับผมเนาะแต่ก่อนไม่มีการจดลิขสิทธิ์พี่น้อง แต่หลังๆมานะครับผมเนาะก็มีการจดลิขสิทธิ์เพลงแต่นักร้องทุกเวทีสามารถนำไปทำการแสดงได้โดยไม่เก็บลิขสิทธิ์ ขอแค่บอกนะครับผมเนาะขอแค่บอกกล่าวอ่าหรือใครจะนำไป cover ศิลปินท่านไหนจะนำไป cover ขอแค่บอกกล่าวกับทางผู้บริหารทางเจ้าของค่ายเพลงก็มีหลายๆค่ายพี่น้องที่เปิดเนาะครับผมเนาะเปิดกว้างให้พี่น้องในวงการเดียวกันลูกทุ่งหมอลำวงการลูกทุ่ง ได้นำไปใช้ เพื่อหาอยู่หากินได้พี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสที่ดีนะครับผมเนาะของทางเจ้าของเพลงเจ้าของลิขสิทธิ์อ่าส่วนเพลงไหนที่จะมีการเก็บลิขสิทธิ์ อันนั้นเราไปบังคับเพิ่นบ่ได้อันนั้นเราไปห้ามเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้อง อยู่ที่เจ้าของเพลงและเจ้าของลิขสิทธิ์เองนะครับผมอันนี้ก็ ห้ามกันบ่ได้พี่น้องเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก็ต้องขอขอขอบคุณหลายๆค่ายเพลง อ่าที่เปิดโอกาสเนาะครับผมเนาะให้ศิลปิน อ่าทั่วไป ได้นำเพลงเนาะครับผมเนาะไป ใช้ในการทำมาหากินนี่ต้องขอขอบคุณหลายๆอ่าที่อ่าไม่เก็บลิขสิทธิ์ในเรื่องนี้นะครับผมถือว่าเป็นการ มอบโอกาสอ่ามอบเครื่องมือในการใช้ทำมาหากินเพื่อต่อลมหายใจ ของหลายๆท่าน พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบอยสารเนาะครับผมเนาะเรื่องลิขสิทธิ์เราคงไม่ไปก้าวก่ายพี่น้อง แต่มีการโพสต์และพูดถึงเนาะบอยสารก็ได้นำมาเสนอข่าวให้พี่น้องได้รับฟังกันมื้อนี้หลาน้อยเฮาเล่นอยู่ที่บขสสามเนาะครับผมเนาะขอนแก่นพี่น้องอ่าเริ่มงานตั้งแต่สองทุ่มครึ่งนะครับผมเนาะอ่าสองทุ่มครึ่งโดยประมาณเลิกประมาณตีสองโดยประมาณ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็สามารถเดินทางไปได้เด้อพี่น้องเด้อ เสียดายพี่น้องโอ้ยเนาะครับผมเนาะอยากไปเด้อยากไปเด้ โอ้ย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 เนาะเว้ามาแล้วก็อยากไปเนาะครับผมเนาะถ้ามีรถนี่บ่าวอีสานไปแล้วพี่น้อง ก็เสียดายที่งานบ่สอดแจ้งถ้างานสอดแจ้งยังจะมีหมู่อยู่สอดแจ้งรอรถประจำทางกลับมาหนองบัวอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะเสียดายแรงพี่น้องเอ้ย ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบอยสารเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะคลิปนี้บอยสารต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม